นะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่นะอะไรห้วยลิงโจรใช่ไหม
ครับผม
อ่าดูพี่เขาเขาหาหอยหอยทรายใช่ไหมพี่
ครับผมหอยทราย
หอยทรายนี่นี่นี่ นะครับโอ้ใครร้อนๆนี่มาเล่นได้เลยสบายเย็นๆเลย โอ้ฟ้าก็มืดมาอีกแล้ว <laughs> ฟ้ามืดมาอีกแล้ว โชว์หน่อยพี่หอยทรายอ่ะ
นี่ครับตัวอย่างนี้เลยนี่
ตอนนี้เลยโอ้โหเดี๋ยวนี่มันอยู่ไกลนิดนึงครับพี่
ตัวกระจิ้วลิ้ว
ตัวเล็กนิดเดียวครับ
ครับผม
<laughs> แต่อร่อยใช่ไหมหอยเนี่ย
กับแก้มครับกับแก้ม
แก้มเย็นนี้ พอดีเลยคลายร้อนพอดีเลย
สบายสบาย
โอ้โหน้ำมันก็ลึกเหลือเกินนะ
เด็กครับ
บ้านเหมือนบุรุษคนนี้เนาะ
อืม
ถ้าไม่ลึกนี่จะจะมองเห็นตัวมันใช่ไหม
พอได้อยู่ครับพี่
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้น้ำมันขึ้นฝนตก
ห้วยลิงโจรนะ อยู่ใกล้ๆแพเลยใต้แพไม่มีเหรอ
ลึกมันลึกครับ
ลึกโอ้
โรคอย่างนี้
ตายเลย
เดี๋ยวเห็น
อันนี้พออยู่ จับติดยา
<laughs> ทุกทีมันเยอะไหมเนี่ยหอยตรงเนี้ย
พอมีอยู่ครับพี่
ก็มีอยู่เนาะ
พอได้อยู่
มันไปกับน้ำหมดแล้ว
ครับ
อ๋อ ต้องเก็บใส่ขวด
นี่ครับ โอ้พี่
<laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ พี่เขาก็หาไปเรื่อยๆ เอาพี่เขาดำน้ำไปไหนละ โอ้โหนู่นแล้วครับ ว่าริงโจรนะส่วนผมมาตกปลาอยู่นู่น นะครับมีพี่เขาตกอยู่ข้างๆแต่ไม่รู้มันจะมีปลาหรือเปล่า นะครับต้องลองดู ไม้ใหม่ไม้ใหม่ ว่าริงโจรดู กว้างดีนะฮะกว้างใหญ่ดีครับมันต้องมีปลาแต่มันจะกินของเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะเดี๋ยวเราคอยดูกันวันนี้ ฝนก็จะมาอีกแล้วครับ กึ่งแดดกึ่งฝนดูเมฆก้อนนี้ ถ้าตกนี่ก็เปียกหมดแน่นอนดูฮะ บรรยากาศ โอเคนะครับผม